ความรู้พื้นฐาน Neural Networks และ Deep Learning การเดินทางสู่โลกแห่งปัญญาประดิษฐ์ที่เลียนแบบการทำงานของสมองมนุษย์ แรงบันดาลใจจากสมองมนุษย์ จากธรรมชาติสู่เทคโนโลยี สมองมนุษย์มีเซลล์ประสาท Neurons มากกว่า 86,000 ล้านเซลล์ที่เชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อนทำงานประมวลผลข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ Neural Networks คือ แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่เลียนแบบการทำงานของสมองมนุษย์ เพื่อให้คอมพิวเตอร์เรียนรู้ และจดจำรูปแบบข้อมูลที่ซับซ้อน โครงสร้างของ Neural Networks ชั้นนำเข้า Input Layer รับข้อมูลดิบจากภายนอก และเตรียมส่งผ่านไปยังชั้นถัดไป ชั้นซ่อนเร้น Hidden Layers ประมวลผลข้อมูลด้วยฟังก์ชันไม่เชิงเส้น และสกัดคุณลักษณะที่สำคัญ ชั้นส่งออก Output Layer ส่งออกผลลัพธ์สุดท้าย เช่นการจำแนกประเภท หรือการทำนาย การเชื่อมต่อระหว่างนิวรอนแต่ละตัวมีน้ำหนัก weights ที่กำหนดระดับอิทธิพล และความสำคัญของข้อมูลที่ส่งผ่าน Deep Learning คืออะไร Deep ความลึกของการเรียนรู้ Deep Learning คือ Neural Networks ที่มีหลายชั้นซ่อนเร้นมากกว่า 3 ชั้น ซึ่งช่วยให้สามารถเรียนรู้คุณลักษณะที่ซับซ้อน และนามธรรมจากข้อมูลจำนวนมหาศาลได้โดยอัตโนมัติ เหมาะสมกับงานที่ต้องการความซับซ้อนสูง เช่นการรู้จำภาพการประมวลผลเสียง และการเข้าใจภาษาธรรมชาติ ความแตกต่างระหว่าง Machine Learning กับ Deep Learning Machine Learning ใช้อัลกอริทึมสถิติเรียนรู้จากข้อมูลที่มีขนาดเล็กถึงปานกลาง ต้องเลือกคุณลักษณะ Features ด้วยมือและความเชี่ยวชาญ ใช้เวลาฝึกสั้นกว่า และใช้ทรัพยากรน้อย ผลลัพธ์ง่ายต่อการตีความและอธิบาย Deep Learning ใช้โครงข่ายประสาทเทียมหลายชั้นต้องการข้อมูลขนาดใหญ่มาก เรียนรู้คุณลักษณะเองแบบ end-to-end โดยอัตโนมัติ ใช้เวลาฝึกนาน และต้องการ GPU ที่มีประสิทธิภาพสูง ผลลัพธ์เหมือนกล่องดำ Black Box ยากต่อการอธิบาย ประวัติและวิวัฒนาการของ Neural Networks 1950s ยุคแรกเริ่ม Perceptron โครงข่ายชั้นเดียวที่แก้ปัญหาเชิงเส้นได้เท่านั้น แต่เป็นรากฐานสำคัญของ AI 1980s การพัฒนาสำคัญ Multi-Layer Perceptrons MLPs เกิดขึ้นพร้อมกับเทคนิค Backpropagation ที่ปฏิวัติการเรียนรู้ 2000s ปัจจุบัน ยุคทอง ก้าวสู่โครงข่ายสมัยใหม่ เช่น CNNs และ RNNs ที่แก้ปัญหาซับซ้อนและใช้งานจริงได้ ประเภทของ Neural Networks ที่สำคัญ Feed Forward Neural Networks FFNN ข้อมูลไหลทางเดียวจาก Input ไป Output เหมาะสำหรับงานจำแนกพื้นฐานและการทำนายเชิงเส้น Convolutional Neural Networks CNN เชี่ยวชาญด้านการประมวลผลภาพและวิดีโอใช้ฟิลเตอร์สกัดคุณลักษณะทางภาพ Recurrent Neural Networks RNN เหมาะกับข้อมูลลำดับเช่นข้อความเสียง และอนุกรมเวลามีความจำระยะสั้น Long Short Term Memory LSTM RNN ที่ปรับปรุงแล้วแก้ปัญหาการลืมข้อมูลระยะยาว และเรียนรู้รูปแบบซับซ้อน การทำงานของ Neural Networks รับข้อมูลนำเข้า ข้อมูลต้นทางผ่านเข้าสู่ชั้น Input Layer เพื่อเตรียมการประมวลผล ประมวลผลในชั้นซ่อน ผ่านชั้น Hidden Layers ที่ใช้ฟังก์ชัน Activation เช่น ReLU Sigmoid เพื่อสร้างความไม่เชิงเส้น ปรับปรุงน้ำหนัก ใช้วิธี Backpropagation เพื่อปรับน้ำหนักและลดข้อผิดพลาดทำให้ผลลัพธ์แม่นยำขึ้น ได้ผลลัพธ์ ผลลัพธ์สุดท้ายออกจากชั้น Output เป็นการทำนายจำแนกประเภท หรือการตัดสินใจ ตัวอย่างการใช้งาน Deep Learning การรู้จำใบหน้าและวัตถุ เทคโนโลยีที่ใช้ใน Facebook Google Photo สำหรับจดจำใบหน้า และจัดหมวดหมู่ภาพอัตโนมัติ การแปลภาษาอัตโนมัติ Google Translate ใช้ Deep Learning แปลภาษาได้อย่างแม่นยำ และเข้าใจบริบท ผู้ช่วยเสียงอัจฉริยะ Siri Alexa Google Assistant เข้าใจคำสั่งเสียงและตอบสนองได้อย่างเป็นธรรมชาติ การวิเคราะห์ทางการแพทย์ ตรวจจับโรคจากภาพเอ็กซเรย์ การวินิจฉัยมะเร็ง และการวิเคราะห์ข้อมูลผู้ป่วย สรุปและก้าวต่อไป หัวใจของ AI ยุคใหม่ Neural Networks และ Deep Learning เป็นเทคโนโลยีรากฐานที่ขับเคลื่อนปัญญาประดิษฐ์สมัยใหม่ ประสิทธิภาพเหนือระดับ เรียนรู้จากข้อมูลขนาดใหญ่ และซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ นวัตกรรมไร้ขีดจำกัด เปิดโอกาสสร้างนวัตกรรมใหม่ในทุกอุตสาหกรรมจากการแพทย์ไปจนถึงความบันเทิง เชิญชวนศึกษาเพิ่มเติมและทดลองสร้างโมเดลด้วยเครื่องมือยอดนิยม เช่น TensorFlow PyTorch และเริ่มต้นการเดินทางสู่โลกแห่ง AI ที่ไร้ขีดจำกัด